ปลากระพงไซส์สวยๆไซส์ตึงมือมีมาแนะนำกันอีกหนึ่งหมายครับหมายนี้เป็นหมายธรรมชาติ อยู่ตรงข้ามวัดแสมขาวนะครับ เป็นประตูระบายน้ำจอดรถห่างหน่อยนะครับผมแล้วก็เดินเข้าไปครับทางเดินอาจจะยากนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคครับ เพราะว่ามีปลากระพงรออยู่ข้างหน้าอีกไม่ใช่น้อยครับ เพราะว่าผมเห็นไล่กัดลูกปลากันนี่ไม่ธรรมดาครับกัดกันทั่วคลองเลย แต่ใครมาก็ต้องมาเฝ้ารอจังหวะรอเวลากันหน่อยนะครับ อย่างวันนี้ก็พอได้สับพอได้เล่นกันครับ เพื่อนๆนานาที่ไปด้วยนี่สับกันเพลินเลยครับ ได้คนละตัวสองตัวก็ยังดีครับ เพราะปลาธรรมชาติมันไม่แน่นะครับ บางวันบอกว่ามาเป็นฝูงบางวันก็มาไม่กี่ตัว ถ้านานาท่านใดแวะเวียนกันเข้ามาก็มากันได้นะครับ ตรงข้ามวัดแสมขาวจอดรถอยู่ใต้สะพานลอยแล้วเดินมาที่ประตูน้ำได้เลย แล้วเดินมาตกฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้ามมีที่ให้ตกมีที่ให้นั่งกันอยู่ อย่าตกกันที่ประตูนะครับ เพราะว่าประตูเป็นเขตห่วงห้าม ห้ามผู้ใดเข้าไปวุ่นวายเด็ดขาดครับผม